สวัสดีค่ะชั้นโครโซพิซโซพิชแนลในคลิปนี้จะมาช่วนเพื่อนทำวายแตงไทยหมักด้วยยิดหวานหรืออัตราส่วนในการใช้เนื้อแตงไทยตัดแต่งแล้ว200กรัมน้ำตาล200กรัมน้ำา1ลิตรหรือพันกรัมและยิดหวาน1ช้อนชากาแฟวันนี้เราใช้แตงไทยนะคะ เราเคยใช้แตงไมารรอนทำแล้วรอบหนึ่งนะคะวันนี้เราจะใช้แตงไทยสำหรับแตงไทยนะคะที่ทำไวายหมักด้วยยีสตนั้นเราจะเอาเฉพาะเนื้อนะคะไม่เอาไส้นะคะเอาเฉพาะเนื้อหั่นแบบนี้เลยค่ะ ปอ,อกแกงเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะไปต้มน้ำกันเลยค่ะน้ำหนึ่งลิตรเพื่อนนะน้ำเดือดนะคะน้ำตาลแช่งไว้ใส่เลยะคะ่ะพอน้ำตาลละลายนะคะไม่ต้องรอให้เดือดขึ้นก็ใส่เชลอไม้ได้เลยนะคะ เราจะแค่ลวกๆนะคะน้ำเดือดขึ้นมาก็ใช้ได้เลยค่ะเราเดือดขึ้นมาแบบนี้เพื่อนก็ปิดไฟได้เลยนะคะปิดไฟได้เลยค่ะเดี๋ยวรอให้หุยเย็นนะคะเราจะมาปลุกนี้กันนะคะน้ำแตงไทยนะคะเราอมไว้เย็นแล้วค่ะ ตอนนี้เขาอุณหภูมินะคะสูงกว่าอุณหภูมิห้องเล็กน้อยนะคะเราจะใช้น้ําที่เราจะทําเป็นไวน์เนี่ยบ่มนะคะเพราะว่าเขามีน้ําตาลบ่มเพื่อจะดูว่ายิต์นั้นคุณภาพเป็นอย่างไรนะคะเราใช้ประมาณหนึ่งช้อนชากาแฟนี้เลยนะคะแล้วก็คน ถ้าย,ยีแข็งแรงดีนะคะประมาณหนึ่งนาทีเท่านั้นค่ะเขาก็ขึ้นแล้วเดีย๋ยวดูกันนะคะ <varit> เพื่อนจะเห็นว่ายี้เขาเริ่มขึ้นแล้วคะ่ะ <varit> <varit> ค่อยค่อยลอยขึ้นมานะคะ <varit> ถ้ายีย้แข็งแรงฟูขึ้นมาดีแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ <varit> เราก็นำลงไปในหม้อคนได้เลยนะคะ แข็งแรงก็ใส่เลยค่ะคนให้เข้ากันนะคะคน้อนนี้ก็ใส่โหลเลยค่ะเพื่อนขวดโหลนี้เพื่อนต้องมีการล้างและลวกทุกครั้งนะคะเพื่อฆ่าเชือ้อ นะคะสิ่งที่ือไม่ได้ก็คือนี่ค่ะนะคะวันที่แล้วก็หมักนะคะเชื้อที่แช้หมักเคยยีดตหวานนะคะอีกประมาณ7วันนะคะเราจะมาน็อกกันนะคะมากรองแล้วน็อกเพื่อเก็บไปได้นะคะหรือจะทานเลยก็ได้ค่ะวายแดงไทยหมักด้วยยีดตหวานนะคะ ผ่านมาแล้ว8วันกับเพื่อนนะคะเราจะมาชิมน,นะคะคนะคะหอมกับเพื่อนหอมมากอันกอหอลแรงมากแรงกว่าลูกแป้งค่ะนักดื่มดื่มแบบนี้ได้เลยนะคะเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องน็อกก็ได้นะคะเนื้อแตงไทยลูกเราได้สีเขียวนะคะ น้ำก็เราเอามาเขียวเขียวก้นขวดไม่เอานะคะซากยีดแม่แบบนี้ค่ะ<อ>จะนำไปนอกร้อนนะคะในการตุ๋นค่ะไปดูกันในเมื่อเราตั้งน้ำร้อนนะคะแบบนี้เดือดแล้วเราก็จะนำเอาไวยที่เรากรองเนี่ยนะคะ คนด้วยค่ะนะคะ,นะคะตัวสังเกตนะคะเราจะเอาความร้อนแค่เขาเดือดระดับของหม้อนะคะหรือถ้าใครมีเครื่องวัดอุณหภูมินะคะลองวัดดูนะคะประมาณเจ็ดสิบองศาก็ใช้ได้แล้วะคะ่ะเราจะวัดเอาแค่ความร้อนประมาณหกสิบเท่านั้นนะคะ ร้อนขนาดนี้ค่ะหกสิบถึงเจ็ดสิบพอนะเพื่อนไม่งั้นแล้วเนี่ยแอลกอฮอล์ะเหยหมดนะคะเพราะระดับหกสิบถึงเจ็ดสิบอุณหภูมิก็ยีสต์ก็ตายแล้วค่ะพักให้เย็นแล้วก็กรอกใส่ขวดเพื่อบ่มต่อนะคะไวย์ในไทยหมักด้วยยีสตหวานหลังที่เราน็อกเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในอุณหภูมิห้องแล้วนะคะเราจะมากรอกใส่ขวดน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะนะคะเพราะว่าเป็นวายเนี่ยจะไม่เกิดกา๊าดขึ้นแล้วนะคะเราน็อกแล้วนะคะนอกจากน็อกแล้วยิ้ดไม่ตายอาจจะเกิดบ้างนะ,ะเราก็จะใส่ขวดน้ำนี่เลยค่ะ หมักด้วยนิดหวานเนี่ยจะหอมมากค่ะเพื่อนนะคะและแอลกอฮอล์สูงกว่าหมักด้วยลูกแป้งนะคะปิดฝาสนิทได้นะ,ะสิ่งที่ลืมไม่ได้คือชื่อค่ะนะคะว่าเราหมักด้วยนิดหวานอีกสองสวันนะคะจะมาให้เพื่อนชมอีกว่าพอตกตะกอนแล้วเนี่ยใสยสวยระดับไหนนะคะ ไวายดังไทยหมักด้วยยีสต์หวานของเรานะคะหลังจากนอกมาได้แล้วสีวันค่ะสีสวยไหมเพื่อนอนะคะขาอมเขียวค่ะเหลืองอ่นอ,อ,น,อนอมเขียวนะคะจะรินให้เพื่อนดูนะคะว่าเมื่อใส่แก้วแล้วหน้าทานระดับไหนนะหอมมากค่ะหอมมากกว่าใช้ลูกแป้งหมักนะคะ ใช้ยีสต์หวานหมักเนี่ยกินจะหอมมากกว่าน่าทานนะคะแอลกอฮอลแรงมากค่ะเพื่อนแรงกว่าใช้นุกแป้งหมักเยอะมากเลยนะคะถ้ามีเครื่องวัดดีๆจะวัดให้เพื่อนดูว่าได้เท่าไหร่ตอนนี้ได้ซื้อยีสต์ทำไวมาแล้วนะคะ ถ้ามีแตงไทยจะมาทำให้เพื่อนชมอีกรอบลองทำทานนะคะถ้าชมคลิปนี้แล้วการันตีได้เลยว่าถ้าใช้ยิดหวานหรือยิ้มขนมปังทำแล้วในระยะเวลาเดียวกับแป้งความมากยิดห,หวานแอลกอฮอล์แรงกว่ายเยอะเลยค่ะเพื่อนชมคลิปนี้แล้วถ้าเป็นประโยชน์และชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่ได้พบกับการแปลรูปอาหารต่างๆของเราอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ